ศบค.เผยเปิดประเทศ120วันยืดหยุ่นได้ถ้ายังไม่พร้อมชี้ไม่ใช่ไอเดียของนายกคนเดียวแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบค.แถลงว่าศบค.ชุดเล็กมีการหารือมาตรการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ทั้งนี้จำนวนประชากรในจังหวัดภูเก็ตอยู่ที่ประมาณ 547,000 คนหากในเวลา1สัปดาห์พบการติดเชื้อเกิน15คนใน 100,000 คนหรือ75คนขึ้นไปก็จะทบทวนการชะลอหรือยกเลิกโครงการดังกล่าวสำหรับการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศเปิดประเทศภายใน120วันนั้นไม่ใช่การตัดสินใจของคนใดคนหนึ่งแต่มีการหารือกับคณะกรรมการคณะทำงานอาจารย์ที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขโดยเน้นย้ำว่าในระหว่างนี้ไปจะกำกับมาตรการการขับเคลื่อนกระบวนการต่างๆอย่างเข้มงวดหากระหว่างนี้มีการพิจารณาจากคณะปรึกษาว่ายังไม่พร้อมก็จะมีการปรับเปลี่ยนแผนได้โดยแผนดังกล่าวสามารถยืดหยุ่นได้แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีแผน